สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับกลับมาพบกับผมแล้วครับโทนี่งึดหลายกับรายการ งึดหลายสไตล์ไทยแลนด์ครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่ อ่าเป็น inspector นะครับตรวจสอบนั่งร้านนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงอุปกรณ์นั่งร้านนะครับ อุปกรณ์นั่งร้านมีอะไรบ้างแล้วนั่งร้านที่ผมจะไปตรวจคือนั่งร้านอะไรนะครับ ขนาดไซส์ และมาตรฐานของมันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนเรื่อง อุปกรณ์นั่งร้านกันเลยนะครับโอเคครับไปกันเลยครับผมอ่ะ <laughs> เอาเป็นไงอะเนี่ย วันนี้ทำไมไม่ไป talk เป่านกหวีด talk ทำไมไม่ไป talk ฮะ เวลาเขาเป่านกหวีด talk อะไป talk ด้วยหรือเปล่า แล้วกินอะไรบนนั้นอะข้าวโพดโอ้โหนั่งกินบนที่สูงเลย นะเป็นช่างนั่งร้านทีหลังก็ต้องไป talk ก่อน talk ก่อนเริ่มงานหรือเปล่า ได้ยินไหมเนี่ย นั่งเฉยเลย ทำเป็นเหมือนผู้ภาษาคนไม่รู้เรื่องนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปไป talk ด้วยนะเข้าแถวนะ จะได้รู้ว่าไหนอันตรายไม่อันตรายเข้าใจหรือเปล่า นะอย่าให้เจออย่างนี้อีกนะต่อไปให้ไปเตือนนะ โอเคนะ โอ้เหนื่อยใจมีลูกน้องอย่างเงี้ย นะดูเลยขึ้นที่สูงก็ไม่ใส่ harness โอ้ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตั้งใจจะไปตรวจนั่งร้านนึกว่าลูกน้องทำงานเสร็จแล้ว ที่ไหนได้ นั่งร้านก็ยังไม่ได้ตั้งเลย ก็ตรวจกันไม่ได้ตรวจนั่งร้านไม่ได้ทำไงลูกน้องมัวนั่งกินแต่ข้าวโพดอยู่บนกำแพง นะครับไม่สนใจงานเลยบอกให้ไปรวมแถวก่อนตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มงานก็ไม่พากันไป นี่แหละเป็นอย่างเงี้ยลูกน้องเซ็งเลย มีลูกน้องอย่างนี้เหนื่อยครับคุณผู้ชม นะสรุปวันนี้ก็เลยไม่ได้ตรวจนั่งร้านนะคุณผู้ชมครับ ทำไมนั่นล่ะครับเพราะนั่งร้านมันตั้งไม่เสร็จคุณผู้ชม <laughs> ก็เลยไม่ได้ตรวจครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาคุยกันใหม่นะครับผมนะอย่าไปซีเรียสมันนะนั่งร้านวันนี้ตั้งไม่เสร็จก็วันหน้าค่อยมาตั้งกันใหม่นะครับนะตั้งเสร็จเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปตรวจสภาพกันให้มันปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับโอเคนะครับฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจำไว้นะครับผมไปเที่ยวที่ไหน ไม่ทิ้งขยะนะครับผม <laughs> งึดหลายไปแล้วครับขับรถแชทไม่ได้เดี๋ยว จราจรมัน ไม่ปลอดภัยโอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ